การเล่าเรื่อง
โดยเฉพาะในสื่ออย่างพอดแคสต์และแอนิเมชันเสียงไม่ใช่แค่ส่วนประกอบ
แต่มันคือวิญญาณของตัวละครเลยค่ะ
อยากทำพอดแคสต์แต่ไม่มีเวลาอัดเสียง อยากเล่านิทานแต่ไม่มั่นใจในเสียงของตัวเอง หรืออยากจะสร้างคอนเทนต์สุดปังแต่ติดเรื่องงบประมาณ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ เพราะวันนี้นันจะมาแนะนำ Google AI Studio ที่จะเปลี่ยนข้อความของคุณ ให้กลายเป็นเสียงพูดระดับสตูดิโอได้ง่ายๆ แบบฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่จำกัด ดูคลิปนี้จบ คุณสามารถสร้าง Audio Content ของตัวเองได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์ Audio Book หรือเสียงบรรยายวิดีโอ โดยไม่ต้องใช้ไมค์แพงๆ หรือจ้างคนพากย์เลย มาดูตัวอย่างต่อไปนี้กันนะคะว่าการเปลี่ยนเสียงของตัวละครทำให้โทนของเรื่องเปลี่ยนไปอย่างไร
เจ้าลูกสาวชั่นสีเอ๋ย ได้ยินว่าเจ้าปั่นฟางเป็นทองได้จริงหรือ พ่อของเจ้าโกหกข้าใช่หรือไม่ ข้าเกลียดคนโกหก
ถ้าท่านทายชื่อผมไม่ได้ภายในสามวัน ลูกของท่านต้องเป็นของผมนะครับ
ก่อนอื่นก็ไปที่ Google AI Studio นะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ Gemini Speech Generation คลิกเลยค่ะ มันก็จะมาตรงนี้นะคะ เราก็ตั้งตรงนี้ให้เป็น Pro นะคะ หรือว่าจะเป็น Flash ก็ได้ค่ะ แต่เป็น ที ที เอส นะคะ ก็คือ Text to Speech ค่ะ เรามาทดลองใช้บทพูดคนเดียวก่อนนะคะ ก็คลิกตรงนี้ค่ะ Single Speaker Audio นะคะ เสร็จแล้วใส่สิ่งที่เราจะจะให้ เอ ไอ พูดลงตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วตรงนี้นะคะ Style Instruction ก็ให้ตั้งเป็นโทนที่เราต้องการให้ เอ ไอ ทำตามนะคะ ใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ ในตัวอย่างนี้นั้นจะคงไว้นะคะ ก็คืออ่านออกเสียงให้มีเสียงอบอุ่น และก็มีความเป็นมิตร แล้วเราก็ตั้งตรงนี้นะคะ voice แล้วก็คลิกดูนะคะว่าเราจะเอาเสียงแบบไหน
Ready to build something awesome today?
อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เลือกดูนะคะว่าจะเอาเสียงอันไหน
What kind of masterpiece are we aiming for?
นั่นจะเอาเสียงนี้นะคะ เสียงของเรดาร์ค่ะ เสร็จแล้วก็คลิกตรง run ผลที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ มาตรงนี้นะคะ ก็กดดูค่ะ
แก ตอนเดินเข้าห้องไปนะ ทุกสายตาคือจับจ้องมาที่ฉันคนเดียว ในใจก็คิด หรือว่าวันนี้เราสวยเกินไป เปล่าเลยจ้ะ เพื่อนเดินมาสะกิด มึง มึงลืมเกลี่ยแป้งปะวะ หน้ายังกับลิงตกกระป๋องแป้งมันข้าวโพดเลยว่ะ ช็อต feel มาก แทบอยากจะแทรกแผ่นดินหนี
ดีมากดีงามพระรามแปดมากนะคะ ถ้าเราอยากจะเซฟก็คลิกตรง สาม จุดนี้นะคะ จุด สาม จุดนี้แล้วก็คลิก แล้วก็คลิกดาวน์โหลดค่ะ เรามาทำเสียงแบบพอดแคสต์กันดูนะคะ นั่นก็จะใส่ ลงไปนะคะ แล้วนันก็จะเพิ่มลงไปนะคะ บอกว่าพูดแบบพอดแคสต์นะคะ ใส่ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ทีนี้เราลองเปลี่ยนเสียงพูดดูนะคะ เอาเป็นเสียงผู้ชายนี้ลองดูนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเสียงยังไงก็คลิกดูตรงนี้นะคะ
Got a project in mind?
เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้อความที่อยากจะให้ เอ ไอ พูดลงไปตรงนี้นะคะ เป็นสไตล์พอดแคสต์ แล้วก็คลิก Run ค่ะผลที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องที่เพื่อนซี้คุณโม้ไปจนถึง trick แปลก ๆ ที่เจอในเน็ต อะไรจริง อะไรมั่ว มาหาคำตอบแบบชัวร์ๆ
เราก็มาดูภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะ นันก็จะใส่คำพูดที่นันอยากจะให้ เอ ไอ พูดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนันก็จะบอกว่าให้เป็น ยู เค นะคะ แล้วก็คลิก Run ค่ะ ผลที่ได้ก็ออก
From the wild stories your best friend brags about to the weird tricks you find online.
มาประมาณ นี้ค่ะ
What's real? What's nonsense? Come get the definitive answers that will make your love life better than ever.
นันก็คิดว่าเป็นเสียงที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ทีนี้นันก็จะแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็จะมาวางในกล่องที่เขาให้ใส่ prompt แล้วก็ลบตรงนี้ออกนะคะ <laughs> คลิก Run ค่ะ ผล ที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้
Des histoires que votre meilleur pote raconte, aux astuces bizarres trouvées sur le net, qu'est-ce qui est vrai, qu'est-ce qui est faux?
ค่ะ
Venez trouver les vraies réponses qui vont améliorer votre vie amoureuse. C'est Love Lab, le podcast sur la santé sexuelle qui ne mâche pas ses mots.
นั่นก็ว่าก็โอเคอยู่นะคะ อันต่อไปเราก็มาดูสองคนพูดบ้างนะคะ นันได้เตรียมสคริปต์สำหรับพอดแคสต์นะคะ เป็นคุณหมอเอมกับต้นนะคะ คุยกันเรื่อง Sex Education นะคะ เราก็มาดูนะคะว่ามันจะให้เสียงที่ออกมาจะเป็นอย่างไร ทบทวนนะคะ ก็มาที่ Google AI Studio แล้วก็คลิก Generate Native Speech with Gemini มันก็จะมาหน้านี้ เราจะมาทดลอง Multiple Speaker Audio ก็ดูตรงนี้นะคะ Multiple Speaker Audio ก็คลิกตรงนี้ แล้วเราก็มากำหนดคนพูดของเรานะคะ โดย Speaker หนึ่ง หรือคนพูดคนที่หนึ่ง นั้นจะให้เป็นหมอเอม นั่นก็จะเปลี่ยนเป็นหมอเอม แล้วเราก็เลือกเสียงที่เราอยากจะให้หมอเอมเป็น ถ้าอยากทดลองว่าเสียงจะเป็นแบบไหนก็คลิกดูนะคะ
What kind of problem could we solve?
What idea do you want to bring to life?
What kind of project are you thinking of?
นั่นก็จะเอาเสียงนี้นะคะ เป็นเสียงของหมอเอม แล้วเราก็ไปกำหนดเสียงที่สองนะคะ เป็นต้น เปลี่ยน speaker two หรือคนพูดคนที่สองเป็นต้น มันจะมีคำว่า style instruction อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ speaker หนึ่ง speaker สอง มันก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าด้านซ้ายนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนกันกับตรงนี้ วิธีการนะคะ เราไม่อยากให้เสียงพูดเป็น speaker หนึ่ง speaker สอง เราก็ delete ลบมันทิ้งไปนะคะ มันก็จะมีเฉพาะตรงนี้ เราสามารถใส่เสียงได้ สอง แบบนะคะ ก็คือ add dialog ตรงนี้ แล้วก็ใส่ไปทีละอันทีละอันนะคะ อย่างถ้าสมมติว่าเพื่อนๆลงตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นหมอเอมขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนๆก็เขียนลงไปว่าประโยคแรกอยากจะให้หมอเอมพูดว่าอย่างไรก็ใส่ลงไปนะคะ นั้นให้เขียนว่าเสียงสดใสนะคะ ให้เพิ่มขึ้นด้วยเสียงสดใส แล้วก็ใส่คำพูดที่อยากจะให้หมอเอมพูดลงไปตรงนี้ แล้วก็ add นะคะ dialog ของต้นลงไป ต้นก็จะพูดต่อเป็นประโยคที่สอง แล้วก็บอกว่าให้ต้นพูดว่าอย่างไรนะคะ ก็คลิกลงตรงนี้นะคะ เราอยากจะใส่เครื่องหมายลงไปเพื่อทำให้เป็นเสียงเน้นทำอะไรก็ทำได้นะคะ นี่ก็คือวิธีการที่หนึ่งก็ใส่ไปเป็นทีละประโยคนะคะ สิ่งที่เราใส่ลงไปมันจะมาอยู่ด้านซ้าย เพื่อนๆสังเกตไหมคะ หมอเอม แล้วก็อะไรที่เราใส่มันก็จะขึ้นไปตรงนี้นะคะ นั่นจะทำวิธีลัดนะคะ เอาแบบให้มันเร็วๆเลย นั่นก็จะลบนะคะ ลบออกนะคะ สมมติว่าเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ copy เอาข้อความทั้งหมดที่นันเตรียมไว้เป็นสคริปต์ที่นันทำไว้ทั้งหมดนะคะ นันก็จะเอาเมาส์มาอยู่ด้านหลังนี้ แล้วก็คลิก enter บนคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็คลิกวางนะคะคำพูดทั้งหมดลงไป เห็นไหมคะ ด้านซ้ายที่เราใส่ลงไป มันก็จะมาเป็นด้านขวาอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ มันก็จะเป็นอันเดียวกันนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากให้หมอเอมทำอะไรระหว่างพูดเราก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บแล้วก็บอกว่าหัวเราะนะคะ จะใส่วงเล็บแบบนี้ หรือจะใส่เครื่องหมายที่มันเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะคลิก run นะคะ ก็อ่านดูนะคะ <laughs> ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ ถ้าเราอยากจะเพิ่มลงไปว่าเป็นแบบพอดแคสต์ก็ใส่ลงไปได้นะคะว่าพอดแคสต์สไตล์หรือว่าไม่ใส่มันก็ออกมาก็ได้ดีอยู่นะคะ เมื่อเราพอใจทุกอย่างแล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ ตรงคำว่า run นี้นะคะ ผลที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องที่เพื่อนซี้คุณโม้ไปจนถึงทริคแปลก ๆ ที่เจอในเน็ต อะไรจริง อะไรมั่ว
มาหาคำตอบแบบชัวร์ๆที่จะทำให้ชีวิตรักของคุณดีขึ้นกว่าเดิม
นี่คือ Love Lab Podcast สุขภาพทางเพศที่ไม่มีกั๊ก สวัสดีค่ะ หมอเอมค่ะ
สวัสดีครับ ผมต้นครับ เปิดรายการมาก็จัดเต็มกันเลยนะหมอเอ็ม
แน่นอนอยู่แล้วคุณต้น รายการเราสัญญากับคนฟังไว้ว่าไม่มีกั๊กก็ต้องทำให้ได้สิคะ
ดีเลยครับ เพราะวันนี้ผมมีเรื่องที่คาใจมาก ได้ยินเพื่อนมันคุยโวในวงเล่ามา บอกเลยว่าต้องถามผู้เชี่ยวชาญอย่างหมอเอมเท่านั้น
โอ้โห ท่าทางจะเรื่องใหญ่นะคะ ว่ามาเลยค่ะ เรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องการฝังมุกนะครับหมอเอม เพื่อนผมมันบอกว่าของมันต้องมีทำแล้วจะจึ้งมาก ผู้หญิงจะติดใจ โอ้โห เขาพูดซะผมเกือบจะไปหาที่ทำแล้วเนี่ย มันเลิศขนาดนั้นจริงเหรอครับ
โอ้โห มาถึงก็เปิดประเด็นร้อนเลยนะคะคุณต้น ตำนานอมตะแห่งวงการชายไทยเลยนะเรื่องนี้
ใช่ไหมล่ะครับ ตกลงมันจริงหรือมั่วครับเรื่องนี้
นั่นก็ว่ามีความเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ทั้งหมอเอมและคุณต้นค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคะ เสียงใช้ได้หรือใช้ไม่ได้อย่างไร เม้นได้ด้านล่างเลยนะคะ เสียงที่ใช้สามารถนำไปต่อยอดได้หลายอย่างมากเลยนะคะ อย่างเช่นไปทำพอดแคสต์นะคะ หรือว่าจะทำเป็นนิยายนิยายเสียง หรือเล่านิทานต่างๆ ก็ได้เหมือนกันสำหรับวันนี้นะคะ นันก็จะไปทำเป็นเรื่องเล่าประกอบวิดีโอนะคะ นันได้สร้างสคริปต์สำหรับเล่านิทานนะคะ นันก็จะ Copy มาทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาใส่ที่กล่องใส่ prompt ถ้าเรามีคนพูดคนเดียวก็คลิกตรง Single Speaker Audio นะคะ แล้วเราก็ Copy สิ่งที่เราอยากจะให้ เอ ไอ พูดมาใส่ตรงนี้ ถ้าเราอยากจะให้ เอ ไอ พูดเสียงดังมีอำนาจหรือให้มีการพูดลักษณะอย่างไร เราก็ใส่วงเล็บลงไปนะคะ ใส่ตรงนี้บอกว่าพูดเสียงดังมีอำนาจ หรือว่าให้หัวเราะเบาๆ ฮี่ฮี่ฮี่อย่างนี้นะคะ หรือว่าให้พูดด้วยเสียงเล็กแหลมเจ้าเล่ห์ก็ใส่ลงไปได้ หรือว่าราชินีพูดเสียงสั่นหวาดกลัวใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรง Style Instruction นะคะ ก็คือรูปแบบการพูดที่เราอยากให้พูดนะคะ เพื่อนๆจะคงไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้เป็นแบบ Universal นะคะ เป็นแบบที่ใช้งานได้ทั่วไป อ่านออกเสียงที่มีเสียงอบอุ่นและมีความเป็นมิตรนะคะ เป็นคำสั่งแบบกลางๆ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการแบบ Specific นะคะ ก็ใส่ลงไปได้นะคะ อย่างกรณีนี้นะคะ นันจะให้เป็นสไตล์ผู้เล่าเรื่องที่ชวนติดตามโทนนิทานแฟนตาซี อารมณ์ แอนิเมชัน ใช้จังหวะปานกลาง น้ำเสียงอบอุ่น เว้นจังหวะสั้นๆ เพื่อสร้างภาพในจินตนาการ เราก็ลองสร้างก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการหรือมันช้า เพราะว่าเราบอกว่าจังหวะปานกลางถึงช้า ถ้ามันช้าเกินไปเราก็สามารถลบแล้วก็สร้างใหม่ได้นะคะ นันก็จะลองทดลองใช้ prompt ตัวนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้นะคะ บอกว่า run ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ
ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวโม่แป้งคนหนึ่ง ที่อยากโอ้อวดว่าตนเองยิ่งใหญ่ เขาพูดโกหกต่อพระราชาว่า ลูกสาวของข้าปั้นฟางให้กลายเป็นทองได้
ถ้าสมมติว่าเราพอใจเราก็คลิกตรง สาม จุดนี้นะคะ เพื่อที่จะดาวน์โหลดค่ะ แต่ถ้าเราไม่พอใจนะคะ เราก็ปรับแก้อาจจะเลือกเสียงใหม่นะคะ นั่นอาจจะเลือกเสียงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คลิก run ค่ะ เพื่อเป็นการต่อยอดนะคะ เราได้เสียงมาแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถนำไปสร้างเป็นนิยายเสียง หรือว่าเป็นวิดีโอประกอบเสียงบรรยายนะคะ นันก็จะสร้างวิดีโอประกอบเสียงบรรยาย ซึ่งภาพที่นันทำทั้งหมด นันใช้ Nano Banana ผ่าน Dzine เอ ไอ นะคะ สาเหตุที่นันใช้ Dzine เอ ไอ แทนที่จะสร้าง ภาพจาก Gemini โดยตรง เพราะว่านันไม่อยากให้มันมีรูป watermark ตรงด้านล่างของรูปนะคะ ถ้าเราสร้างจาก Google AI โดยตรงมันก็จะมี watermark ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าสร้างจาก Dzine AI มันก็จะไม่มี watermark อย่างเช่นรูปนี้นันก็เขียนปรับไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูวิธีการสร้างรูปด้วย Nano Banana ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ นันก็จะไม่สาธิตในคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่จุดโฟกัสของคลิปนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้นันสาธิตอย่างละเอียดก็เชิญเมนด้านล่างนะคะ นันก็จะทำให้เพื่อนๆดูอย่างละเอียดค่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ นันก็เขียนว่าให้เขาเล่นอะคูเลเล่เสร็จแล้วนันก็บอกว่าให้เพิ่มเป็ดลงไป เอ ไอ ก็จะมีเป็ดเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วนันบอกว่าให้เต้นนะคะ แทนที่จะนั่งร้องเพลงก็เต้นกับเป็ดนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะใช้ prompt ง่ายๆนะคะ เพื่อปรับไปเรื่อยๆ ก็เป็นแค่ zoom in นะคะ zoom in จากรูปนั้นมาเป็นรูปนี้ มันก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วก็จากรูปเต้นในครัว นันก็บอกว่าให้เต้นบนเวทีแล้วก็มีพ่อมดแม่มดอยู่ด้วยนะคะ มันก็จะมีพ่อมดแม่มดกับเป็ดเต้นอยู่ด้วยนะคะ หรือบอกว่าให้ทำเหมือนกับมีคนมองดูผ่านหน้าต่าง มันก็จะเป็นรูปเดิมแค่ซูมออกไปให้เหมือนกับว่ามีคนดูผ่านหน้าต่างอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าให้สร้างว่าให้ถือสัญญานะคะ แต่ว่าบางที เอ ไอ ก็สร้างแบบประหลาดประหลาดนะคะ ยืนบนโต๊ะนะคะ นันก็เลยบอกว่าให้นั่งอยู่หลังโต๊ะรูปออกใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้ หรือว่าให้เปลี่ยนมุมเป็นมุมสูงมองจากด้านบนก็ออกมาประมาณนี้ บางทีก็ไม่ได้ดังที่เราต้องการนะคะ เราก็ปรับไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าอยากจะให้สร้างใหม่ก็คลิกตรง rerun ตรงนี้ เราก็ไม่ต้องเขียน prompt ใหม่ นันก็ได้สร้างภาพเสร็จแล้วนันก็เปลี่ยนจากภาพนั้นเป็นวิดีโอ โดยใช้วิดีโอโมเดลต่างๆ ผ่าน Dzine AI แล้วนันก็นำไปตัดต่อเข้ากับเสียงที่เราสร้างจาก Google AI Studio นั่นแหละค่ะ แล้วก็ใส่ Sound Effect เพิ่มขึ้นไปเพื่อเพิ่มบรรยากาศขึ้นไปอีกนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ
กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวโม่แป้งคนหนึ่ง ที่อยากโอ้อวดว่าตนเองยิ่งใหญ่ เขาพูดโกหกต่อพระราชาว่า ลูกสาวของข้าปั่นฟางให้กลายเป็นทองได้ พระราชาตกตะลึงด้วยความโลภจึงสั่งให้พาลูกสาวมาที่วัง และขังนางไว้ในหอคอยที่เต็มไปด้วยฟาง ถ้าเจ้าปั่นฟางทั้งหมดนี้เป็นทองไม่ได้ภายในรุ่งเช้า เจ้าต้องตาย หญิงสาวสิ้นหวัง ร้องไห้สะอึกสะอื้น แต่แล้วมีชายร่างเล็กปรากฏขึ้น อย่าร้องเลยสาวน้อย ข้าจะช่วยปั่นฟางให้เป็นทอง แต่เจ้าต้องให้ของตอบแทน ฮิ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  หญิงสาวมอบสร้อยให้เขาเป็นของตอบแทน และในวันรุ่งขึ้น ฟางทั้งห้องก็ถูกเปลี่ยนเป็นทองแท้ พระราชาไม่พอใจแค่นั้น คืนถัดมา เขาพานางไปห้องใหญ่กว่าเดิม เต็มไปด้วยฟางอีกมหาศาล ชายร่างเล็กก็ปรากฏอีกครั้ง คราวนี้นางมอบแหวนให้เขาเป็นการตอบแทน และในวันรุ่งขึ้น ฟางก็ถูกเปลี่ยนเป็นทอง คืนที่สามพระราชาย้ายหญิงสาวไปห้องใหญ่ที่สุด พระราชาสัญญาว่าถ้าสำเร็จจะอภิเษกนางเป็นราชินี แต่ถ้าล้มเหลว นางต้องตาย
เธอเรียกหาชายร่างเล็ก
ตาอยู่ไหน ออกมาหาหนูหน่อย
แต่เรียกอย่างไร
ช่วยหนูด้วย
เขาก็ไม่ปรากฏตัวขึ้นเลย
หนูสัญญาตาอยากได้อะไรหนูจะให้ทุกอย่างเลย
ด้วยความเหนื่อยและความกลัว เธอจึงผล็อยหลับไป
แต่เมื่อเธอตื่นขึ้นมา ก็พบว่าทั้งห้องเต็มไปด้วยทองคำ ชายร่างเล็กหัวเราะและกล่าวว่า เจ้าจะให้สิ่งใดเป็นการตอบแทน ฮิฮิฮิ หญิงสาวร้องไห้และตอบกลับว่า ข้า ข้าขอโทษ ข้าไม่เหลือสิ่งใดเลย ชายร่างเล็กกระซิบว่า
เจ้าจะสัญญาว่าจะให้ลูกคนแรกของเจ้าแก่ข้าหรือไม่
ด้วยความกลัวนางจึงยอมตกลง
ได้ ข้าขอสัญญา
พระราชารักษาสัญญาและหญิงสาวได้เป็นราชินีจริงๆ จนเมื่อเธอมีลูกคนแรก ชายร่างเล็กก็กลับมาทวงสัญญา ไม่ เอาทรัพย์สินไปเถอะ แต่ข้าขอลูกไว้ ชายร่างเล็กพูดอย่างดังด้วยเสียงเล็กแหลม
ไม่ ข้าไม่อยากได้สมบัติ แต่เอาเถอะ ถ้าเจ้าทายชื่อข้าได้ภายในสามวัน ข้าจะยกเลิกคำสัญญา <laughs>
ราชินีทายผิดสองคืนเต็ม จนคืนสุดท้าย นางได้เดินออกไปเดินเล่นในป่า และบังเอิญได้ยินเสียงร้องเพลงว่า
คืนนี้ข้าจะวางแผนใหญ่ พรุ่งนี้เช้าข้าจะเอาทานกไป ราชินีไม่มีทางชนะเกมนี้ได้ เพราะข้าคือ รำเพลสตินสกิน
รุ่งเช้าชายร่างเล็กปรากฏขึ้นเพื่อมาเอาลูกราชินีไป แต่ราชินีกล่าวออกมาอย่างมั่นใจว่า เจ้าชื่อรัมเพลสติลสกิน ชายร่างเล็กโกรธจัด โกรธจนตัวสั่น เขากรีดร้องออกมาด้วยความเดือดดาล บางตำนานเล่าว่า เขากระทืบเท้าลงบนพื้นดินอย่างแรง จนจมหายไปในรอยแยก บางตำนานก็เล่าว่า เขาฉีกตัวเองออกเป็นสองท่อนด้วยความคลุ้มคลั่ง และไม่มีใครเห็นรัมเพลสติลสกินอีกเลย
ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชม ถ้าเพื่อนๆคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นันสร้างคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แฟนคลับที่รักนั้นขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุกการตอบรับเป็นพลังใจสำคัญ